เขย่าหัวใจมาเฟีย EP 5 ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ กายเพิ่งเดินลงจากรถยนต์ แม่บ้านก็เข้ามารายงานการปรากฏตัวของเคส ดูเธอสิคะ เรียกร้องให้ฉันจัดห้องนอนให้เธอ ฉันบอกเธอแล้วว่าต้องให้รอคุณกลับมาก่อน แต่เธอก็เดินไปเลือกห้องนอนเองตามใจชอบ แถมยังสั่งนั่นสั่งนี่จนพวกเราวิ่งวุ่นไปทั่วบ้าน คุณกายต้องจัดการเธอนะคะ เคสเดินออกมาได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์เธออย่างแรง นั่นสิ แม่บ้านที่นี่ต้อนรับแขกแย่ๆแบบนี้ ไม่ควรจ้างต่อไปให้เปลืองเงินซะจะดีกว่า แม่บ้านรู้สึกเสียหน้าที่ฝ่ายเหน็บเธอต่อหน้าของเจ้านาย ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เธอไปทำงานของตัวเองเถอะ กายพูดพร้อมถอนหายใจเฮือกใหญ่ ทำไมเธอไม่อยู่บ้านของตัวเอง กายสีหน้าเคร่งขรึมลง ฉันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ฉันเลยมาขออยู่กับพี่ที่นี่จะดีสักกว่า กายคัดค้าน เธอพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูก อย่างแรก ฉันเป็นผู้ชาย อย่างที่สอง บ้านของเธอมีบริการเป็นขโยงแบบนั้น ถ้าไม่ปลอดภัยก็เปลี่ยนจ้างทีมบริการใหม่ก็สิ้นเรื่อง เพราะที่นี่ไม่มีใครคุ้มกันเธอได้ อย่างสุดท้าย เธอควรขออนุญาตฉันก่อน ไม่ใช่เข้ามาอยู่เองตามใจชอบแบบนี้ ขอโทษค่ะ เคสตอบอย่างไม่สบอารมณ์ เธอยื่นมือออกไปควงแขนกายอย่างเช่นเคย แต่กลับพบว่าอีกฝ่ายหลบเลี่ยงมือของเธออย่างรวดเร็ว เธอโตแล้วควรแยกความแตกต่างระหว่างชายหญิง ทำไมพี่ต้องหลบฉัน ทั้งที่แต่ก่อนพี่ไม่เคยแสดงท่าทีเหินห่างแบบนี้ด้วยซ้ำ เมื่อก่อนคือเมื่อก่อน แต่นี่คือปัจจุบัน ทางที่ดีเราควรเว้นระยะห่างกันบ้างก็ดี เคสมีสีหน้าน้อยอกน้อยใจ กายมองดูท่าทางของเคสที่กำลังจะร้องไห้ ในสมองเขาก็พลันปรากฏคำพูดของคิงตันขึ้นมา นายสนใจเป็นน้องเขยของฉันไหม บ้าเอ้ย กายพรวดพราดเข้าบ้านโดยไม่รีรอ พี่จะไม่ยอมให้ฉันอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ รีบๆเข้ามาก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ อย่าให้ฉันพูดมากกว่านี้ เคสดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่ เธอรีบวิ่งตามหลังกายเข้าไปพร้อมสีหน้าทะเล้น ยิ่งคลุกคลีอยู่ด้วยกันภายในบ้าน ยิ่งทำให้คนนินทา เคสนับว่าเป็นสาวสวยโดดเด่นคนหนึ่งในตระกูลของคิงตัน แต่เพราะความแสบซนของเธอทำให้ทั้งคู่สนิทกันตามแบบพี่น้องมากกว่า ถ้าไม่มีคำพูดบ้าๆนั่นของคิงตันที่ฝังอยู่ในสมองของเขาในตอนนี้ เขาพลันขนลุกขึ้นมา ในใจเขาคิดว่าควรวางตัวให้ห่างเหินกับสาวน้อย เขารู้สึกกดดันมาก หากเขาต้องการให้ใครสักคนช่วยเหลือรับมือเคสในครั้งนี้ เสี้ยวเวลาเพียงชั่วพริบตา กายก็นึกขึ้นได้ทันที ผู้หญิงที่เย็นชาไม่ใส่ใจใครเลยสักนิดคนนั้น ฉันไม่ได้บอกคุณเหรอ ว่าถ้าไม่มีอะไรห้ามติดต่อฉัน มาเรียกล่าวอย่างไม่พอใจ ไม่สนงานวิจัยที่คุณเคยขอตัวอย่างจากผมแล้วเหรอ คุณต้องการอะไรว่ามาเลยดีกว่าค่ะ มาเรียไม่อยากพูดมาก กายจึงอธิบายคร่าวๆ แกล้งเป็นแฟนของผม แค่ทำให้ผู้หญิงที่อยู่บ้านกับผมในตอนนี้ เธอย้ายออกไปจากบ้านของผมเท่านั้น มาเรียตอบ เฮ้ย คนอย่างคุณนี่ ทำไมมีแต่เรื่องรักใคร่ตลอด กายเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ผ่านไปพักหนึ่งถึงได้กล่าวคำตอบอย่างแน่นอนออกมา คุณคงไม่อยากได้งานวิจัยนั่นแล้ว บรรยากาศนิ่งเงียบไปเรียบร้อย เบนตื่นขึ้นมาพร้อมกับลมหายใจอุ่นร้อนที่สัมผัสหน้าผากของเขา มุมปากเขายกยิ้มขึ้น ร่างกายที่ดึงดูดจนแทบหยุดลมหายใจของเขาตรงเบื้องหน้า แขนแกร่งยังคงโอบกระชับรอบเอวเขาอยู่ ขณะที่เบนลูบไล้ใบหน้าของอีกฝ่าย ปลายนิ้วสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิ และความนุ่มลื่นของผิว คิงตันส่งเสียงอือออกมาทีหนึ่ง ทำให้คนฉวยโอกาสตนหยุดซุกซน คุณตื่นแล้วทำไมถึงไม่ลุกอีกล่ะ เบนถามเสียงเข้ม คุณอยากเห็นใบหน้าของผมตอนนอนใกล้ๆในตอนเช้าไม่ใช่หรือยังไง คนคนนี้นี่ เบนหายใจกระฟัดกระเฟียดออกมา โดยไม่รู้ตัว ในใจคิดว่าทำไมเขาถึงได้ทุ่มทื่อขนาดนี้ได้ เดี๋ยวผมต้องโทรหาผู้จัดการก่อน คิงตันมีสีหน้าพิลึก งั้นผมโทรคุยกับเขาให้คุณเอง เบนพึมพำ คุณรู้จักผู้จัดการของผมได้ยังไง เบนงุนงงไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมอธิบายให้คุณฟังเอง คิงตันลูบศีรษะของอีกฝ่ายแล้วลุกก้าวยาวๆไปห้องน้ำ โทรศัพท์มือถือดังขึ้นกระทันหันทำให้กายตกใจ ผมขอตัวสักครู่นะครับ กายล้วงโทรศัพท์มือถือออกมาอย่างงุนงง คิงตัน ชื่อบนหน้าจอหลุดปากออกมา ในสมองกายสับสนวุ่นวาย อยู่ระหว่างตัดสินใจกดรับกับตัดสาย ทว่าคิดจะกดตัดสายแต่ก็ทำไม่ลง ในที่สุดเขาก็กดรับ ฮัลโหล ทำไมถึงรับสายของฉันช้านัก คิงตันถาม ฉันทำงานอยู่ จะมาว่างรับสายนายตลอดเวลาได้ยังไงล่ะ เบนตัดสินใจเลิกทำงานที่บาร์นั่นแล้ว ฉันโทรมาบอกนายแค่นี้แหละ ฮะ อะไรนะ เขายอมลาออกเพื่อนาย ก็แน่ล่ะ เห็นคฤหาสน์สุดหรูขนาดนั้น จะยอมทำงานอยู่ที่นี่ก็โง่แล้ว เบนไม่ใช่คนแบบที่นายคิด ในที่สุดเสียงต่ำอำมหิตของคิงตันกล่าวออกมาอย่างขุ่นเคือง โอเคโอเค แค่นี้ใช่ไหม ฉันจะได้รีบไปเคลียร์งานของตัวเองต่อ ยังไม่ทันที่คิงตันตอบ กายกลับเป็นฝ่ายกดตัดสาย หลังโทรศัพท์มือถือถูกตัดสาย คิงตันยังโมโหไม่หาย โทสะที่อัดแน่นอยู่เต็มอกของคิงตันต้องหาที่ระบายออกมา ในที่สุดเขาก็ยิ้มออกมา สีหน้าคล้ายสัตว์ป่ายามเข้าใกล้เหยื่ออย่างยิ่ง แต่เพียงแค่พริบตาเดียวก็หายไป เขาลุกออกจากห้องทำงาน พร้อมไปโอบกอดหยอกเย้าเบนที่อยู่ภายในครัว มือใหญ่ลูบไล้เข้าไปในเสื้ออย่างไร้มารยาท พร้อมโน้มตัวจูบแก้มอย่างกระทันหัน คิงตัน เสียงเบนเอ่ยกล่าวเตือนเบาๆ การเคลื่อนไหวของเขาลื่นไหลไม่หยุด เบนไม่รู้ว่าอีกฝ่ายทรมานตนทำไม ผมจัดการเรื่องให้คุณเรียบร้อยแล้ว คุณก็ควรให้รางวัลผมบ้าง เบนหันไปมองรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนใช้หลังมือตีคิงตันเบาๆอย่างสนิทสนม คุณอาสาเองต่างหากล่ะ คิงตันเค้นเสียงฮือออกมาจากจมูกเบาๆ คืนนั้นกายกลับมาพร้อมหญิงสาวคนหนึ่ง ท่าทางการแต่งกายของเธอธรรมดา เคสยิ้มพลางเป็นฝ่ายเข้าไปโอบกอดกาย นี่หลานสาวของคุณเหรอคะ หน้าตาไม่เห็นเหมือนคุณเลย เคสตวัดตาค้อนใส่อีกฝ่าย ใจเย็นก่อน ผมจะแนะนำให้รู้จัก เคส เธอเป็นน้องสาวของเพื่อนผม ส่วนเคส นี่มาเรีย ตอนนี้พวกเรากำลังคบกันอยู่ มาเรียยิ้มอย่างสงวนท่าที แต่ปิดแววตาภาคภูมิใจไม่มิด สีหน้าเคสผิดหวัง แต่ถึงไงก็พบหน้ากันครั้งแรกอยู่ดี คนสองคนจับมือกันพอเป็นพิธี เคสแอบแลบลิ้นปิ้นตาให้มาเรียอย่างโมโห ดวงตาของมาเรียทอประกายสนใจ ดูท่าเคสคงไม่ค่อยชอบฉันสักเท่าไหร่นัก เคสนึกไม่ถึงว่ามาเรียจะฟ้องเรื่องนี้ ฉันแค่บริหารใบหน้า จะได้ไม่เกิดรอยยับย่นตะหากล่ะ เมื่อได้ยินคำตอบของเคส แววสนใจในดวงตาของมาเรียยิ่งเข้มขึ้น แต่ถูกกายตัดบท เดี๋ยวผมให้แม่บ้านพาคุณไปที่ห้องพักนะ มาเรียยิ้ม เคสขบเม้มริมฝีปากแน่น เธอจ้องมองมาเรียอย่างไม่ลดละ ไม่นึกว่ากายจะพาผู้หญิงคนเข้ามาอยู่ภายในบ้านหลังนี้ ฉายาเพย์บอยของกายคงไม่ได้เป็นเรื่องที่กุขึ้นมา การแสดงออกของเคส กระทั่งสีหน้าและท่าทาง บ่งบอกว่าเธอสนใจกายอย่างไม่ต้องสงสัย ดูเหมือนเธอจะแสบอยู่เหมือนกัน มาเรียอดหัวเราะท่าทีของหญิงสาวที่มีต่อเธอ ทำเอาเธออดรู้สึกอิจฉาความตรงไปตรงมาของอีกฝ่ายไม่ได้ ถ้าจบงานนี้ตอนไหน ฉันจะขอเธอเป็นเพื่อน ถึงแม้อายุทั้งสองคนจะห่างกันหลายรอบ เคสโยนตุ๊กตาลงบนเตียงอย่างโมโห หลังค่อยสงบสติอารมณ์ที่ระเบิดไม่ยั้งของตน ก็ลุกพรวดพราดออกไปจากห้อง เพื่อไปดูให้แน่ใจว่ากายค้างอยู่ที่ห้องของมาเรียหรือเปล่า หลังจากเอาหูแนบประตู เพื่อฟังเสียงภายในนั้น เธอแอบมาฟังสินะ หัดมีมารยาทซะบ้าง เคทหันไปมองหน้ามาเรียที่ยังคงพูดต่อ อย่าทำอย่างนี้เลย เธอจะเหนื่อยเปล่าๆ กายเป็นคนชอบหลีสาวไปทั่ว หากคิดจะแต่งงานกับเขา เธอคงต้องเหนื่อยวิ่งไล่ตามเขายิ่งกว่านี้แน่ คุณไม่มีสิทธิ์มาสอนฉัน ถือซะว่าฉันเตือนเธอก็แล้วกัน มาเรียยิ้มเย็นชา ต่อให้เธอพยายามแค่ไหน กายก็ไม่มีทางสนใจเธอหรอก เพราะเขาไม่คิดจริงจังกับใครทั้งสิ้น ไม่ว่าฉัน เธอหรือว่าใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขา เคทเบิ่งตาโต โดนคำพูดของอีกฝ่ายอัดจนเธออึ้งพูดไม่ออกไปชั่วครู่ เมื่อก่อนฉันเคยเป็นแบบเธอ แต่จนถึงตอนนี้ฉันกล้าเผชิญหน้ากับชีวิตจริงในโลกที่ไม่ได้มีฉันเป็นเพียงผู้หญิงคนเดียวของเขาเท่านั้น คุณไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอคะ ที่ต้องแบ่งผู้ชายของตนเองให้นอนกับคนอื่น เคทระเบิดอารมณ์ออกมาอย่างเหลืออด ฉันไม่ได้รัก แค่ความต้องการเท่านั้น ถึงไม่ได้คิดอยากจะครอบครองไงล่ะ ทำไมมาเรียถึงปล่อยวางง่าย มีแต่เธอที่ลำบากลำบนอยู่กับความรักเพียงคนเดียว มาเรียยิ้ม เลิกใช้ชีวิตทั้งชีวิตทุ่มเทเพื่อคนอื่น ชีวิตแบบนี้มันน่าสมเพชมาก หากเธอเลือก ถูกมาเรียพูดจี้ใจดำให้ เคทถึงกับหน้าซีดขาว หอบหายใจทีๆก่อนวิ่งไปยังห้องของตน เธอไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้เลย ผิดหรือที่เลือก คนที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด แล้วมันผิดตรงไหน มาเรียหันไปมองคนที่แอบฟังตั้งนาน แต่ไม่แสดงตัวออกมา ไม่กี่วัน เธอก็คงไปจากที่นี่อย่างที่เราตกลงกันไว้ เตรียมงานวิจัยนั่นให้ฉันแต่เนิ่นๆล่ะ ฉันไม่อยากจะเสียเวลาอยู่ที่นี่นาน น้ำเสียงเย็นชาดังขึ้นราวกับจงใจ กายพยักหน้าตอบรับ คืนนั้นกายกลับไปนอนไม่หลับ เขากังวลใจขึ้นมาอย่างน่าประหลาด เขาหยิบมือถือขึ้นมากดโทรออก ทั้งที่รู้ว่าอีกฝ่ายไม่พอใจแน่ ประโยคนี้ไม่ผิด คิงตันหัวเสียอย่างมากที่ถูกโทรมารบกวนเวลาส่วนตัวของเขา เคทกำลังเสียใจอยู่ ฉันอยากให้นายกลับมาดูแลเธอ คิงตันไม่ทันรู้เรื่องราวทั้งหมด กายก็กดวางสายแล้ว เขาเพิ่งระลึกได้ว่าตอนนี้ตนเองละเลยน้องสาวไปมากเพียงใด เบน ครับ คิงตันขยับตัวเข้าใกล้และกระซิบที่หู ผมอยากแนะนำน้องสาว ของผมให้คุณรู้จัก เบนตอบทันทีอย่างว่าง่าย จริงเหรอครับ เบนเป็นลูกชายคนเดียว จึงไม่ค่อยรู้วิธีวางตัวยังไง ให้น้องสาวของอีกฝ่ายยอมรับเขา น่าเสียดาย ที่คิงตันไม่ได้บอกว่าน้องสาวของเขา คือผู้หญิงที่วิวต้องการแต่งงานด้วยคนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น เคทเก็บกระเป๋าเดินทางของเธออย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับตอนมา กายตระหนักหลังจากมองสีหน้าที่เศร้าหมอง ของเธอไม่ว่าอย่างไร เขาจะใจอ่อนกับเธอไม่ได้เป็นอันขาด ฉันจะไปส่งเธอเอง ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันไม่อยากรบกวนพี่ เธอไม่อยากเจอกับพี่ชายแล้วหรือยังไง เคสกัดริมฝีปากก่อนตัดสินใจขึ้นรถยนต์ กายขับรถยนต์ค่อนข้างเร็ว คิงตันส่งข้อความมาหาเขาก่อน ให้พาเคสมาที่คฤหาสน์นอกเมือง ระยะทางค่อนข้างไกลอยู่ จวบจนถึงคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ตั้งตระหง่า ที่กินพื้นที่บริเวณกว้าง ทันทีที่ประตูรั้วเปิด รถยนต์แล่นเข้าไปภายในนั้น กระทั่งรถยนต์จอด เคสวิ่งถลาเข้าซุกอกของคิงตันพร้อมน้ำตา พี่ ชายหนุ่มตบหลังเธอเบาๆพลางถอนใจ ดีใจที่เจอหรือว่าเสียใจที่เจอกันแน่ฮะ ทุกอย่างค่ะ พี่ทำไมไม่กลับไปจัดการกับญาติหน้าหนาพวกนั้น แต่กลับมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่ เคสกระเงากระงอนจนลืมคนที่มาส่งเธอ กายยืนมองพี่น้องพบหน้ากัน พลันเหลือบไปเห็นเบนยืนอยู่ข้างกายคิงตันไม่ห่าง สิ่งแรกที่เขาคิดคือ เบนคงรู้ว่าตนเองกับคิงตันสนิทกัน เบนพยักหน้าส่งยิ้มทักทาย ทว่าดวงตาของกายกลับสะดุด เข้ากับร่องรอยจ้ำแดงที่ต้นคอของเบนอย่างไม่ตั้งใจ นั่นช่วยเขานึกถึงค่ำคืนดูดดื่มของเพื่อนรัก ที่ทิ้งมรสุมลูกใหญ่ไว้ให้กับเขา ส่วนตัวเองเสพสุขอยู่คนเดียว ฉันกลับละ มีอะไรก็โทรหาฉันแล้วกัน กายพูดขึ้นก่อนขับรถยนต์จากไปอย่างรีบร้อน เคสเอาแต่จ้องรถยนต์ที่เคลื่อนห่างออกไป เบนส่งยิ้มให้กับหญิงสาวที่หันมาสบตาตนเอง จริงๆเขาอยากที่จะทักทายอยู่นาน แต่ไม่กล้าแทรกระหว่างพี่น้อง เลยได้แต่รอท่าเท่านั้น คิงตันหันไปแนะนำเบนให้รู้จัก เธอเพียงแค่พยักหน้าตอบอย่างขอไปที เบนนิ่งอึ้งกับท่าทีเหินห่างหญิงสาว คิงตันวางมือบนไหล่ของเบน ให้เวลาเธอสักหน่อย ตอนนี้เธอยังคงไม่อยากรับรู้อะไร เบนพยักหน้ารับ สุดท้ายบรรยากาศตอนทานอาหารเช้าร่วมกันครั้งแรก อึดอัดอยู่เอาเรื่อง เคสสีหน้าไม่ค่อยจะดีนัก แต่เธอก็ไม่ได้เอ่ยอะไรมากระหว่างทานอาหารด้วยกัน เบนนิ่งเงียบ บนใบหน้าลังเลขึ้นมา คิงตันหันไปส่งสายตาให้เบน อาหารมื้อนี้เบนเป็นคนลงมือทำเอง เพื่อเธอเลยนะ ถูกปากเธอไหม เคสจับจ้องอาหารมากมายเบื้องหน้า ในใจคล้ายกำลังจะคิดอะไรบางอย่าง เบนดีใจจนออกนอกหน้า ขณะที่กำลังรอคอยคำตอบ เฮ้ย ก็งั้นงั้น พ่อครัวที่ตระกูลทำอร่อยกว่านี้อีก นี่ไม่ใช่ไม่ไว้หน้าคนทำหรอกหรือไง คิงตันพร้อมขยับเข้าใกล้อีกฝ่ายมากกว่าเดิม ก่อนตบบ่าเบนแล้วจงใจกดเสียงต่ำลง เธอเป็นคนเปิดเผย อย่าคิดมากเลย เบนไม่ได้ตอบคล้ายจะยอมรับคำของหญิงสาวเสียด้วยซ้ำกับตนเองเงียบๆ คิงตันกล่าว งั้นเธอกลับไปอยู่ที่นั่นเลยดีไหม เคสคล้ายจะร้องไห้ดวงตาสีเทาของเธอ คลอด้วยน้ำตา ทว่าเธอรีบลุกขึ้นยืนตัวสั่นเทา ส่งสายตาราวกับตำหนิพี่ชายของเธอทว่ากลับเปล่าประโยชน์เขาไม่เพียงไม่ปลอบโยนเธอเช่นเคยกลับนิ่งเฉยแตกต่างไปจากทุกครั้งเธอรู้สึกน้อยใจจนไม่อาจนั่งร่วมวงทานต่อได้ ฉันขอตัวไปที่ห้องก่อนนะคะ คำตอบสั้นๆของคิงตัน เบนกำลังครุ่นคิด คิงตันถึงกับถามขึ้นอย่างกระทันหัน หากไม่สบายใจอยู่ใกล้ๆเคสแล้วก็ บอกผมได้ ผมจะให้คนส่งเธอไปที่คฤหาสน์ของตระกูลเอง ไม่ครับ เบนตอบอย่างระมัดระวังต่อว่าผมกับเธอเพิ่งเจอกันครั้งแรก จะให้สนิทกันเลยก็คงแปลก ผมอยากลองเรียนรู้นิสัยของเธอดู ผมเชื่อว่า ผมกับเธอต้องปรับตัวเข้ากันได้อย่างแน่ คิงตันผงกศีรษะนิ่งเงียบ พร้อมถอนหายใจออกมาเบาๆยอดกำลังฟังรายงานจากพ่อบ้าน ของตระกูลคิงตัน แม้เขาจะมาหลายรอบแล้วแต่คำตอบของพ่อบ้านก็ยังคงเป็นคำตอบเดิม คือไม่รู้ว่าเคสไปที่ไหน แม้แต่คนรับใช้ ยังกล้าหลอกตน คงไม่รู้สินะ ว่าในอีกไม่ช้าผู้นำตระกูลกำลังจะถูกเปลี่ยนแปลงมุมปากของยอดยกยิ้มดีใจกับหายนะของตระกูลมาเฟียที่ยิ่งใหญ่ตรงหน้า ภายในห้องทดลองเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเธอสิ่งที่เธอต้องการแค่งานวิจัยไม่ใช่หรือยังไงกายสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆเพื่อข่มอารมณ์ที่พุ่งพล่านภายในใจของตนให้สงบบนโต๊ะละเกะละกะวางเต็มไปด้วยหลอดทดลองที่บรรจุของเหลวสีต่างๆสายตามาเรียเป็นประกาย บนใบหน้าปรากฏความดีใจอย่างปิดไม่มิด แต่หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเธอก็เหลือบหันไปเห็นสูตรที่ถูกเขียนไว้ในเลคเชอร์อย่างสนใจ เธอหันไปมองกายก่อนหยิบเลคเชอร์นั้นใส่กระเป๋าสะพายของตนเอง โดยไม่รู้เลยว่าทุกการกระทำของเธอ ถูกบันทึกไว้โดยกล้องวงจรปิด ถึงกายจะไว้ใจมาเรียจนยอมให้เธอเข้ามาภายในห้องทดลองส่วนตัวของเขา แต่เพื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้เกิดขึ้นเขาจึงติดกล้องวงจรปิดตัวจิ๋วไว้ในทุกพื้นที่ของตึก สถานการณ์ตึงเครียดเบื้องหน้าของเบนที่ทั้งสองคนปะทะอารมณ์กันตรงหน้าอาการขุ่นเคืองไม่หายของเคสกับปฏิกิริยาตอบสนองของคิงตันที่พร้อมจะยั่วยุโมโหน้องสาวของตนเองไม่หยุด เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเขาเบนบอกได้เพียงการแสดงความรักของทั้งคู่มีปัญหาอยู่ไม่น้อยพร้อมกับยกมือขึ้นปิดปากหัวเราะเบาๆหากไม่ชอบก็ไม่ต้องอยู่คิงตันออกคำสั่งน้องสาวด้วยน้ำเสียงประชดประชัน ขณะเดียวกันใบหน้าของเคสก็บูดบึ้งพยายามดึงดันจะอยู่ที่นี่อย่างสุดชีวิต ฉันไม่ไป ฉันไม่ไปที่ไหนทั้งนั้นต่อให้พี่ไล่ฉันก็ตาม พี่ไม่รู้หรอกว่าคนในตระกูลตอนนี้ คิดจะใช้ฉันเป็นตัวล่อขนาดไหนทุกคนมีแต่พร้อมจะลงมือกับพี่ได้ทุกเมื่อ ที่พี่ปรากฏตัว คำพูดพวกนี้ไว้รอฉันไปที่นั่นก่อนพวกมันจะได้รู้ว่าใครควรอยู่ใครควรจะลาจากโลกใบนี้คิงตันกล่าวอย่างเย็นชา เขายื่นมือออกไปตั้งใจจับมือของเธอโดยเฉพาะ อย่างไรก็ตามในตอนที่ปลายนิ้วของเขากำลังจะใกล้สัมผัสถูกมือของเคส ชั่วพริบตาที่ไม่ว่าใครต่างก็มีปฏิกิริยาตอบสนองต่างกัน เคสหลบการกุมมือนั้นเธอบอกด้วยน้ำเสียงสั่น คนในตระกูลส่วนใหญ่ตอนนี้สนับสนุนลุงมาวินจนแทบไม่มีใคร ยืนอยู่ข้างเราสองคนแล้วพี่ยังคิดว่า พวกเขายืนอยู่ข้างพี่อยู่เหมือนเดิมอีกเหรอ ถึงได้กลับไปตอนนี้ มีแต่จะเป็นเป้าให้พวกเขากำจัดพี่เท่านั้น ฉันกลัวเธอยังกล่าวไม่จบคิงตันก็โอบกอดเธอแน่น ไม่มีทางเกิดเรื่องอย่างนั้นขึ้นแน่ เคทไม่ตอบใบหน้าของเธอเปียกปอนไปด้วยรอยน้ำตา เป้าหมายของพวกมันคือเขา คาดเดาไม่ยาก คิงตันคิด แต่ ทำไมถึงต้องเลือกใช้วิธีสกปรกแบบนี้กับคนในตระกูลเดียวกันด้วย เบนตัวแข็งทื่อ หลังจากรับรู้เรื่องราวภายในครอบครัวของคิงตัน ดวงตาสีเทามีแววจริงจังเด็ดเดี่ยว เธอไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม ถึงแม้ปฏิกิริยาของเบนจะเหนือความคาดหมายอยู่บ้าง คิงตันยังคงขมวดคิ้วอย่างหงุดหงิด ผมกำลังจะบอกคุณอยู่ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนดี เขานั่งอยู่ริมขอบเตียง หลังจากที่ฝ่ายโมโหจนเกือบถึงขั้นล็อกประตูไม่ให้เขาเข้ามาภายในห้อง เขาไม่เคยชิน กับการตกเป็นฝ่ายที่ถูกต้อนให้จนคำพูด เบนนั่งขัดสมาธิบนเตียง มองเขาอย่างขุ่นเคือง คุณคงไม่อยากคบกับผมจริงๆ ถึงได้ไม่แม้กระทั่งเชื่อใจในตัวของผมเลยสักนิด ใครบอกล่ะ เขาเคยกลัว หากเบนรู้ความจริงว่าตัวตนเขาเป็นพวกมาเฟียแล้วก็อีกฝ่ายคงขนเสื้อผ้าหนีเขาไปแล้วต่างหากล่ะ คิงตันยื่นมือออกไปกระทันหัน นิ้วของเขาสัมผัสร่องรอยแดงบนลำคอของอีกฝ่ายเบาๆ สัมผัสนั้นส่งผลให้เบนสั่นสะท้าน เบนพยายามเบี่ยงตัวหลบเลี่ยงการแตะต้องตัวของอีกฝ่าย ทว่าใบหน้ากลับแดงละเลื่อนอย่างห้ามไม่อยู่ คิงตันลังมือกลับด้วยสีหน้าเศร้าหมอง แต่ทว่าถึงอย่างนั้น ดวงตาสีเทาคู่นั้นยังคงจับจ้องมองที่รอยแดงนั้นพลางพูดเสียงเรียบ คืนนี้คุณให้ผมนอนที่เตียงด้วยหรือไม่ พวกเขาต่างรู้ดี ไม่ใช่แค่ความปรารถนาทางด้านร่างกายของกันและกันเท่านั้น ทว่ากลับยังมีสิ่งอื่นที่ดึงดูดทั้งคู่ไว้ด้วยกัน อย่างประหลาด เบนถูกสายตาสีเทาจ้องมองจนชักใจอ่อน พูดถ้อยคำที่ติดอยู่ภายในใจก่อนหน้าด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง แล้วแต่คุณ หากคุณไม่สบายใจก็นอนที่อื่นเลย คิงตันเลิกคิ้วขึ้นอย่างนึกไม่ถึง มุมปากอย่างเป็นรอยยิ้มบางๆ เบนมักจะใจแข็งกับเขาได้ไม่นาน ด้วยใบหน้าของตนที่ล่อลวงอีกฝ่าย คิงตันโน้มตัวไปที่ริมหูของเบนแล้วกระซิบเบาๆว่า ผมชินกับการกอดคุณเข้านอนมากกว่านอนคนเดียว ไอร้อนอุ่นพ่นใบหูของเบน จนใบหน้าของเขาย้อมเป็นสีแดงก่ำ คิงตันจ้องมองเบนอย่างลึกซึ้ง จับความคิดของอีกฝ่ายได้ภายในพริบตา เขาสามารถบอกฐานะของตนเองกับอีกฝ่ายได้อยู่ แต่ก่อนที่เรื่องระหว่างเขากับตาแก่มาวินจะจบลงอย่างเรียบร้อย ชีวิตเขายังคงไม่ปลอดภัย มีสักกี่ครั้งที่เขารู้สึกกังวลถึงจุดนี้ขึ้นมา และสิ่งสำคัญเขาไม่อยากลากเบนเข้าไปสู่ครอบครัวที่แสนจะมืดมนนั้นจริงๆ หากเป็นไปได้ เขาอยากจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อย คิดถึงตรงนี้คิงตันยิ้มขมขื่น ชีวิตสงบสุขในตระกูลของเขาเป็นเรื่องที่ราวกับเพียงความเพ้อฝัน เบนเห็นดวงตาสีเทาทอแววอ้างว้างโดดเดี่ยว เขาจึงพูดเบาๆว่า ผมจะอยู่ข้างคุณคิงตันไม่ว่าจะเกิดอะไร คุณไม่ได้อยู่ลำพังอีกต่อไป ในใจของคิงตันรู้สึกขมฝาดขึ้นมาอย่างปุบปับ ทำไมเขาถึงเพิ่งเจอ เขาไม่ได้คิดว่าใครจะยอมอยู่เคียงข้างคนอย่างเขาเลยด้วยซ้ำ เพราะเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอ่อนแอ ท่ามกลางมรสุมภายในตระกูลที่ถาโถมเข้ามาตลอดช่วงเวลาหลายปี เขาไม่เคยรู้ตัวเองมาก่อนถึงความอ้างว้าง คิงตันยื่นมือไปคว้าร่างอีกฝ่ายเข้ามากอดอย่างลืมตัว และแทบจะลืมไปแล้วว่ามือของเขาหื่นถึงขนาดไม่ได้กอดเพียงอย่างเดียว แต่กลับลูบคลำก้นของอีกฝ่ายไม่หยุด เมื่อเข้าใจในความปรารถนาเปี่ยมอารมณ์ของกันและกัน เบนก็พร้อมตอบรับด้วยจูบ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเกิดจากจูบที่เปี่ยมไปด้วยความเย้ายวนนี้ได้กระตุ้นอารมณ์ที่ปะทุขึ้น คิงตันพลันพลิกตัวกดร่างอีกฝ่าย น้ำเสียงของเขาแหบพร่าง อย่างอดรนทนต่อไปไม่ไหว หากช้าแบบนี้แล้วเมื่อไหร่ผมจะเสร็จล่ะ เพียงพริบตาเดียว เบนก็กลายเป็นเหยื่อที่ถูกขย้ำหยอกเย้า โปรดติดตามตอนต่อไป